สวัสดีครับทุกคนวันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด แล้วครับสำหรับ ชาแล้นท์ ปั่น สามสิบวัน สามสิบ กิโลเมตรนะครับวันนี้ก็ปั่นฝ่าฝนปรอยมาแล้วครับตอนแรกก็ตกหนักมากแล้วก็หยุดไปแล้วแต่ตอนนี้ก็ตกใหม่อีกแล้ว เราก็ออกมาปั่นแล้วยังไงก็ต้องฝ่าไปนะครับ แต่อาจจะมีเขาเรียกไม่เร่งอาจจะแวะพักไปเรื่อยๆไม่ซีเรียสเพราะว่า ตอนเย็นคงจะออกกำลังกายอย่างอื่นไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่าฝนตกเล่นบาสก็คงไม่ได้ ก็คงได้แต่ปั่นจักรยานนะครับโอเคครับเดี๋ยวมาดูกันครับว่าวันนี้จะเจออะไรบ้างครับ จอดแวะพักแป๊บหนึ่งครับเปลี่ยนถ่านกล้องด้วยแล้วก็ หลบฝนแป๊บหนึ่ง ก็เป็นเวลาบ่ายสามโมงครึ่งนะครับ ปั่นอยู่ที่เส้นรอบอ่างแล้วครับผมฝั่งนี้ท้องฟ้าเปิดไม่มีฝนแล้วนะครับผมพอเข้าเส้นรอบอ่างก็ไม่มีฝนแล้วนะครับฟ้าโปร่งใสไม่มีเมฆแล้ว แต่ว่ากว่าจะมาถึงนี้ก็ ถนนเปียกเวลาปั่นไป ล้อยางมันก็จะดีดน้ำเข้าปาก ข้ามหัวอะไรอย่างงี้ ค่อนข้างลำบากหน่อยเนี่ย ปั่นเร็วมากไม่ได้ลงเนินเร็วมากไม่ได้น้ำมันก็จะดีดนะครับเข้าหูเข้าตาไปหมด ตอนนี้ก็ สบายแล้วครับฝนหยุดแล้วปั่นไปเรื่อยๆครับผม ก็วันนี้คงจะปั่นรอบอ่างครับผมฟ้าหลังฝนมันก็แดดดีนะเดี๋ยวอาจจะแวะหามุมถ่ายรูปอะไรนิดหน่อย ฝั่งนี้โดนแดดเต็มๆครับผม ถนนแห้งกิ๊บเลย เรานี่ปั่นจากเปียกมา ก็จะแห้งอยู่แล้วเหมือนกัน ฟ้าฝนนี้ไม่แน่นอนจริงๆเนาะ นี้ที่เป็นวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็ไม่น่าเชื่อว่าจะปั่นมาได้ตั้ง ยี่สิบเอ็ด วัน ก็เหลืออีกแค่ เก้า วัน ก็จะครบ สามสิบ วัน สำหรับ ชาแล้นท์ ปั่น สามสิบ วัน สามสิบ กิโลเมตรแล้วครับ วันนี้ก็ปั่นงงๆไหลๆไปนะครับ เอเวอเรสต์ก็น่าจะ เอ วี ก็น่าจะประมาณสัก สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ตอนนี้ก็มาอยู่ถนน เลียบทางรถไฟนะครับผม เลียบกับถนนสุขุมวิทอีกทีเนี่ย ต้น บุ้งนี่มันก็โตไวจริงๆนะ อ๋อ มีฝนตกก็เป็นเรื่องธรรมดานะ ก็อากาศว่าจะเปียก แต่ก็ไม่เปียกก็ขอบคุณพระเจ้า แล้วก็ ฝั่งทะเลก็ ไม่มีเมฆฝนแล้ว ฝนก็ไม่ตก เดี๋ยวก็คงไปเล่นบาสต่อได้นะ แต่ตอนนี้ก็ต้อง ปั่นจักรยานกลับบ้านก่อน ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับผม แล้วก็ ฝากกด Subscribe ช่องให้ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ เจ็ดร้อย ใกล้ๆจะแปดร้อยแล้วครับ ก็อยากจะได้พัน Subscribe ไวๆนะครับผม ยังไงก็รบกวนเป็นกำลังใจสนับสนุนเราด้วยครับผม ยังไงก็เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ